วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถเก๋งที่เป็นขวัญใจคนไทยมาเป็นเวลานาน HONDA Civic วินออโต้สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ HONDA Civic ปี สองพันสิบแปด นะครับ ดีไซน์ล้ำสมัยแต่งยังไงก็สวย และวันนี้ผมก็มากับแขกรับเชิญพิเศษ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเขาเลยครับ 안녕하세요 ผมฮยอนนะครับ อย่างแรกเลยเราไปดูกันที่เครื่องยนต์ครับ สำหรับ Civic คันนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรเบนซินนะครับผม สี่ สูบ สิบหก วาล์ว คันนี้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับ ส่วนแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นิวตันเมตรครับ ล้อเป็นล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ส่วนยางยังเป็นยางใหม่อยู่นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Projector ครับ และมีไฟเลี้ยวให้ที่แก้มข้างและกระจกมองข้าง ไฟหลังทรงบูมเมอแรงจะเป็นแบบ แอล อี ดี ครับ ไปดูกันที่ภายในกันบ้างครับผม อย่างแรกครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามก้านครับผม เวลาใช้งานให้ความรู้สึกหนักแน่นครับ ส่วนเรือนไมล์จะเป็นแบบดิจิตอลครับ คันนี้ระยะทางการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลเมตร คอนโซลภายในตกแต่งแบบ piano black ข้างบนเนี่ยจะเป็นหนังครับ เวลาสัมผัสนี่ให้ความรู้สึกที่ดีเลยทีเดียว ส่วนเกียร์จะเป็นระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าและก็เบรกโฮไฟฟ้า และมีโหมด Eco มาให้ใช้งานด้วยครับ หน้าจอเป็นหน้าจอ แอล อี ดี ขนาด เจ็ด นิ้วครับ เวลาใช้งานกล้องมองหลังเนี่ยสามารถปรับได้ สาม มุมมองครับผม กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง สี่ บานครับ ส่วนเบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งฝั่งผู้โดยสารและฝั่งคนขับเลยครับ สามารถปรับระดับได้ แปด ทิศทางนะครับ แถมยังนั่งได้สบายอีกด้วย สำหรับพื้นที่ด้านหลังนี่ถือว่ากว้างขวางครับผม ขากับหัวเนี่ยไม่ติดเลยครับ นั่งได้สบาย แล้วก็สามารถดึงข้างๆนี้ลงมาได้จะมีที่วางแก้วให้สองช่องนะครับ เราไปดูกันที่กระโปรงหลังครับผม ตรงนี้เนี่ยพื้นที่เนี่ยให้มาเยอะพอสมควรเลยครับ สามารถใส่สัมภาระได้เยอะมากเลยครับ ข้างล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่เก็บเครื่องมือฉุกเฉินแล้วก็ยางอะไหล่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับฟังก์ชันการใช้งานหลักๆของ HONDA Civic คันนี้ และใครที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ตรงนี้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ